ครับอันนี้เป็นงานชิ้นงานของลูกค้านะครับ ที่ต้องการมาแปลงหัวนะครับ บีบข้างละ 7 เซนนะครับนี่นะครับ ครับเราจะเอายาวขนาดไหนก็ได้นะครับ จะเอาแน่นจะเอาฟิตขนาดไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับโรงเรือนนะครับ ที่ต้องการหลังคาต่อยาวๆนะครับ หรือว่าเต็นท์นะครับ ที่ต้องการบีบนะครับ เดี๋ยวมาดูการบีบกันนะครับ มาดูกันเลยครับ เป็นระบบออโต้นะครับ ตั้งค่าแล้วนะครับ อัดยาวเลยนะครับ อันนี้บีบ2หัวนะครับ นี่นะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับทั้งสองด้านนะครับค่าสเกลนะครับ ได้มาตรฐานแน่นอนครับ ร้านของเรานะครับ อยู่ที่ติดกับศาลเยาวชนโคราชนะครับ ปักหมุดที่นะครับ อัดสายไฮดรอลิก 24 ชั่วโมงนะครับ จะเจอร้านเราในทันทีนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ